พี่ต้นข้าวลงมาแล้วครับโทรดูสิดูพี่ต้นข้าววันทูจะนอนลง วื้น <laughs> หัวใจวาย หัวใจวาย น่าน่า เพื่อนมีแต่ตัวโตๆอันนี้มาต่อนี่มาต่อนี่ครับมาต่อนี่นี่นี่มาต่อเร็ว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 นี่เลย นี่เลยเห็นไหมโทโทเห็นไหมเนี่ย โทครับ <laughs> นี่นี่นี่หนูมาต่อนี่นี่นี่ ไปแย่งกับพี่ทำไมคะ
เมื่อกี้หนูขึ้นสไลเดอร์นุ่มนิ่มนะแล้วพี่เตอร์นะ จับมือหนูแล้วลากปีนคนเดียวหนูหนูไม่ได้ปีนด้วย
อ่ะ ค่ะค่ะอ่ะ
หนูลากหนูเจ็บ
โอเค พี่ต้นข้าวมาแล้วพี่ต้นข้าว เล่นกับน้องดีๆนะลูกนะ โอ้ดูน้องตี <laughs> โอ้ยล้ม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 ลุกลุกลุก ลุก
แม่ค่ะหนู
ลุกเอาตามน้องไป เอาอะไรลูก
หนูอยากกินน้ำ
เนี่ยน้ำอยู่นู่นหนูไปไปกินไป มาขายไอติมเหรอบ๊ายบายเดี๋ยวจะขายไอติมก่อน พี่ตู้กับพี่ต้นข้าว ไม่สวยดูพี่ดูพี่ ดูพี่ดูพี่ พี่ไปแล้วนี่ เห็นไหม พี่พี่พี่ตู้อยู่ข้างบนพี่ตู้ พี่ต้นข้าวนี่พี่ พี่ ไม่รู้สิลูกนู่นนะพี่ตู้ เอาลงมา
คิดซูน่าสวัสดีค่ะ เรียนเชิญน้องชยาทิพย์น้องสุรินทิพย์
ปิ้งลงมาแล้วพี่ต้นข้าว ตึ้ง สนุกไหมคะ เออ เอาหล่นเนาะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เอาไปเล่นกับพี่ได้ไหมครับ
หน้าเคาน์เตอร์คิดซูน่าค่ะ เรียนเชิญน้องกันนิภาติดต่อที่หน้าเคาน์เตอร์คิดซูน่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ดื้อด้วยกันทั้งคู่ อ่ะโทษครับ โทษครับ โทษครับ เออเออ โทษได้เล่นพิซซ่าครั้งแรกเลยนะคะ น่ะพี่